ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมอยู่ที่วัดเขาคีรีรมย์นะครับอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับเพื่อนๆ ที่เห็นอยู่ด้านล่างนี่ก็คือบรรยากาศวิวทิวทัศน์นะครับ จะให้ดูนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ บรรยากาศข้างบนเย็นสบายนะครับ เพื่อนๆ พอดีมาเที่ยวกับครอบครัวนะครับ วันนี้
อ่ะมองกล้องนี้มองกล้อง
เดินขึ้นมาบนเขานะครับผม นี่ครับบรรยากาศเย็นสบายมาก
มองกล้องพ่อหน่อยยิ้มเย็นไหม
ด้านล่างนี่ก็เป็นที่เดินปฏิบัติธรรมนะครับ ก็จะเป็นสะพาน ยาวนะครับผม
รอบเขา
นี่ครับสะพานยาวรอบเขาเลยนะครับผม ก็บรรยากาศด้านบนนี่เย็นสบายมากนะครับเพื่อนๆ อยู่ที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับผม ก็มาเที่ยววัดนะครับผม นี่ครับ ด้านล่างเป็นป่า เย็นสบายดีนะครับ วิวทิวทัศน์ให้ดูนะครับเพื่อนๆด้านล่างนะครับผมนี่ ด้านล่าง นี่ครับ บรรยากาศเย็นมากนะครับผม ก็ สวัสดีทุกท่านนะครับผม ก็ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ พูดคุยทักทายกันนะครับผม ก็เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ข้างล่างเป็น อ๋อข้างล่างนี่นึกว่าถ้ำนึกว่าเป็นถ้ำ นี่ครับผมจะพาเดินบรรยากาศรอบๆวัดนะครับเพื่อนๆ ผมก็เดินขึ้นมาด้านบนเขานะครับ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ ข้างบนนี่ เป็นลานปฏิบัติธรรมนะครับเพื่อนๆ ก็ นี่ครับให้ดูบรรยากาศทิวทัศน์ สวยมาก บรรยากาศเย็นนะครับร่มรื่นมีต้นไม้เยอะนะครับ เพื่อนๆนี่ต้นไม้เยอะมากเลย ครับเดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบนนี่ครับผม อ๋อข้างบนล็อกครับขึ้นไปไม่ได้ นี่ครับให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับวิวทิวทัศน์นะครับผม นี่ครับมีแต่ต้นไม้นะครับเพื่อนก็ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็มาถ่ายวิวทิวทัศน์ให้ดูเกี่ยวกับวัดนะครับ